กิจกรรมแรกนะคะ เป็นเรื่องของ unplugged coding ค่ะ ซึ่งตัวชี้วัดในที่นี้เนี่ยก็จะอยู่ในชั้นม หนึ่ง นะคะ อย่าง unplugged coding coding ก็บอกอยู่แล้วค่ะ เป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรม เพราะฉะนั้นตัวชี้วัดนี้จะอยู่ในเรื่องของออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย เพื่อแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์นะคะม สอง ก็จะเป็นออกแบบและเขียนโปรแกรมที่ใช้ตรรกะและฟังก์ชันในการแก้ปัญหา นะคะ ส่วนชั้นม สาม จะอยู่ในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่มีการบูรณาการกับวิชาอื่นอย่างสร้างสรรค์ แต่เนื่องจากว่าการจัดกิจกรรมของเราในครั้งนี้ค่ะ มันช่วงเวลาสั้นๆ มันคงจะไม่ได้ตอบสนองตัวชี้วัดเป๊ะๆ แต่หมายถึงว่าเรามาจัดกิจกรรมให้เห็นว่าคุณครูสามารถที่จะออกแบบจัดกิจกรรมการเขียนโปรแกรมนะคะ หรือปูพื้นการเขียนโปรแกรมโดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณครูก็จะสามารถเขียนโปรแกรมอย่างง่ายโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ แต่อย่างที่บอกค่ะ เนื่องเป็นการอบรมออนไลน์เนาะ ยังไงก็ต้องใช้คอมนะคะ งานชิ้นที่หนึ่งเลยค่ะ เมื่อคุณครูเปิดมาแล้วค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย กิจกรรมแรกค่ะ coding สร้างภาพก็คือการเขียนโปรแกรม ในการสร้างภาพนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปสร้างภาพกันค่ะ มันก็จะมีเงื่อนไขหรือรหัสของคำสั่งค่ะ รหัสนี้ก็คือ S X Y นะคะ หมายถึงกำหนดจุดเริ่มต้นที่ แกน x นะคะ ซึ่ง x ก็คือพิกัดในแนวแกน x แกน x นี่คือแนวตั้งหรือแนวนอนคะ ใครตอบให้ห้าคะแนนค่ะ แกน x แนวตั้งหรือแนว
แนวนอนค่ะ
ค่ะนอนค่ะ
พิมพ์ในช่องแชทได้เลยค่ะ จะได้รู้ว่ามีใครบ้างค่ะ เพราะว่าถ้าเปิดไมค์ครูฉันจะมองไม่ทันเนาะว่ามีใครตอบบ้าง พิมพ์ในช่องแชทได้เลยนะคะ ถ้า x เป็นแนวนอน y ก็เป็นแนว
ตั้งค่ะ
ตั้งค่ะ เพราะฉะนั้นพิกัด ศูนย์ ศูนย์ จะอยู่ที่มุมล่างซ้ายนะคะ R ค่ะ หมายถึงลากเส้นไปทางขวาหนึ่งช่อง R นะคะ ลากเส้นไปทางขวาหนึ่งช่อง L ค่ะ left นะคะ ลากเส้นไปทางซ้ายหนึ่งช่อง อันนี้คือคำสั่งนะคะที่กำหนดเนาะ U up ลากเส้นขึ้นบนหนึ่งช่อง D down ลากเส้นลงหนึ่งช่องนะคะ แล้วแต่ละคำสั่งต้องเคาะ space bar หรือช่องว่างหนึ่งช่องนะคะ ทวนนะคะ X แนวนอน Y แนวตั้งนะคะ พิกัดเนาะ R ก็คือลากเส้นไปทางขวาหนึ่งช่องนะคะ L คือลากเส้นไปทางซ้ายหนึ่งช่องนะคะ U คือลากเส้นขึ้นบนหนึ่งช่อง และ D คือลากเส้นลงล่างหนึ่งช่องค่ะ โอเคค่ะ ไปคลิกสไลด์สไลด์ที่สามได้เลย คำสั่งแบบนี้ค่ะ S หนึ่ง สอง เราจะวาดรูปด้วยการใช้คำสั่งเส้น คุณครูเห็นคำสั่งเส้นไหมคะ อยู่ตรงนี้ค่ะนี่นะคะ คำสั่งเส้น นี่ค่ะ ที่ฉันวงไว้แดงๆเห็นใช่ไหมคะ นี่ค่ะอยู่ตรงนี้เลย คุณครูก็คลิกสามเหลี่ยมหัวลงเล็กๆได้เลยนะคะ อ่าหลังจากคลิกเส้นปุ๊บ ก็เลือกรายการแรกเลยค่ะเลือกเส้น อ่ะคลิกเส้นค่ะ ปลายเมาส์จะเป็นเครื่องหมายบวกใครได้ตรงนี้แล้วกดหนึ่งได้เลยค่ะใครยังไม่ได้ถึงตรงนี้กดศูนย์นะคะ ยังมีคุณครูที่ยังไม่ได้โอเคค่ะคุณครูที่ยังไม่ได้นะคะตรงเส้นนะคะจะอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ที่ฉันวงสีแดงไว้นะคะอยู่ใต้คำว่าจัดเรียงกับเครื่องมือจะเป็นรูปเส้นเฉียงเฉียงอยู่เนาะ คุณครูคลิกที่ลูกศรหัวลงเล็กๆได้เลย คลิกมันจะมีให้เลือกว่าเราจะเลือกแบบเส้นหรือแบบลูกศรเส้นเชื่อมอย่างเงี้ยค่ะ เลือกรายการแรกเลยเลือกเส้นนะคะ ถ้าเราคลิกอยู่แล้วไปคลิกอีกหนึ่งครั้งจะเป็นการยกเลิกแต่ถ้าเราคลิกอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ เอส หนึ่ง สอง เริ่มพิกัดที่เท่าไหร่คะ ห้าท่านแรกห้าคะแนนค่ะ
X เป็นหนึ่ง
เอสหนึ่งสองพิมพ์ในช่องแชทได้เลยค่ะพิมพ์ในช่องแชทได้เลยค่ะ
Y เป็นสองครับ
เอส หนึ่ง สอง ค่ะเริ่มที่พิกัดเท่าไหร่คะ เอส หนึ่ง สอง อ่า x หนึ่ง y สองใช่ไหมคะ โอเค เอส หนึ่ง ค่ะก็นับเลยศูนย์ซ้ายสุดคือศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมคะ เอส หนึ่ง ก็คือ x หนึ่ง s หนึ่ง สอง y สอง หนึ่ง สองเริ่มตรงนี้ค่ะ เริ่มปุ๊บ ก็ให้คุณครูคลิกเมาส์ คลิกแล้วไม่ต้องปล่อยมือนะคะแล้วก็ลากไป R R กี่ตัวคะ R คือการลากไปทางขวาหนึ่งช่องถูกไหมคะ
หกครับ
R กี่ตัว
หกครับลากไปหกช่อง
อ่าลากไปทางขวาหกช่องหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ U U ไปทางไหนคะ U
ขึ้นบนค่ะ
ขึ้นบนกี่ช่องคะ
สามช่องค่ะ
หนึ่งอ้าวโอเคเดี๋ยวลืมไปต้องคลิกใหม่ก่อนนะคะ คลิกใหม่อีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ให้เป็นเครื่องหมายบวกก็ U หนึ่งสอง สาม
สามช่อง
ต่อไป L ค่ะ
L
L ไปด้านไหนคะ L ซ้ายหรือ
ซ้าย
ซ้ายครับ
ขวา
ด้านซ้ายค่ะ
ซ้ายกี่ช่องคะ
ซ้ายซ้ายสี่ครับ
สี่ช่องค่ะ
ซ้ายสี่ช่อง หนึ่งสองสาม สี่ซ้ายสี่ช่อง ต่อไป D ค่ะ D
ดี
D
ดาว
ดาว ลง
D ดาวลงกี่ช่องค่ะ
ค่ะ ลงสองช่องค่ะ
ลงสองช่อง ต่อไปค่ะ อ่า
ไรท์ขวา
ขวาสามค่ะ
ห้าขวาสามช่อง หนึ่งสองสามปึ๊บ ก็จะเป็นรูปแบบนี้เนาะเหมือน เหมือนหนึ่งกราฟิกอะเหมือนเลขหนึ่งกราฟิกใครเสร็จตรงนี้แล้วกดหนึ่งได้เลยค่ะ ใครยังไม่เสร็จกดศูนย์นะคะเดี๋ยวได้รอไปพร้อมกันค่ะ
เรียกกรลากไปอีกหนึ่งช่องนะครับ ตัว R
อ๋อ
นี่
โอเคค่ะ อามีสามเนาะสาระไปแค่สองโอเค
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเอ๊ะเมื่อกี้ใครบอกคะ รหัสอะไรเอ่ย
คูณห้าครับ
อ่าเพิ่มศูนย์ห้าให้อีกห้าคะแนนโอ้โห อันนี้เลยลากรอบรอบใหม่เลยไม่ตรงกันเลยเนาะกระจิกกระจิกหน่อยโอเคค่ะ แสดงว่าเป็นคนแบบดูตลอดและสังเกต เอ๊ะรูปทำไมไม่เหมือนกันใช่ไหม <laughs> อ่าใครได้ตรงนี้แล้วหนึ่งใครยังไม่ได้ศูนย์นะคะเดี๋ยวจะได้รอไปพร้อมกันเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เสร็จตรงนี้แล้วนะคะต่อไป ก็คือมีการเพิ่มคำสั่งค่ะจากรหัสคำสั่งที่กำหนด หากมีการเพิ่มรหัสคำสั่งสำหรับการทำงานซ้ำ ทำงานซ้ำนะคะทำซ้ำเนาะ คือในรูปแบบของ เอ็น เอ็กซ์ N ก็คือจำนวนรอบ X หมายถึงคำสั่งที่ต้องการทำซ้ำ ถ้า X มีมากกว่าหนึ่งคำสั่งให้ครอบ X ด้วยวงเล็บนะคะอ่าเพราะฉะนั้นจากคำสั่งนี้ค่ะ ถ้าเราแก้ คุณครูสามารถคลิกที่กล่องข้อความเราแก้ในหน้านี้เลยก็ได้นะคะเพิ่มคำสั่งได้เลยในหน้านี้นะคะ อ่ะ พิกัดยังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวฉันทำไซส์ให้ใหญ่ๆหน่อย พิกัดยังเหมือนเดิม นะคะเราไม่ได้เปลี่ยนพิกัดเนาะเราเพิ่ม รหัสคำสั่งให้ในเป็นรูปแบบของการทำซ้ำ อ่ะแล้วก็เคาะช่องว่าง เอ็น เอ็กซ์ ค่ะ N คือจำนวนรอบ X คือคำสั่ง เราจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบในการทำซ้ำได้ไงคะอันนี้ กี่รอบ R กี่รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่
หก
ห้า หก ใส่หก หกอะไรคะ N คือหก X คือ X คือคำสั่งที่ต้องการทำซ้ำ
ฝั่งที่ต้องทำซ้ำ
เราต้องการทำอะไรซ้ำคะ
หก R
R ซ้ำก็ใส่ R ก็จะเป็น หก R ระหว่างคำสั่งให้เคาะอะไรเอ่ย
สเปซบาร์
เป็นบาร์ครับ
อ่าเงื่อนไขเราบอกว่าเคาะหนึ่งช่องว่างแต่ละคำสั่งค่ะ เราก็ต้องเคาะเนาะปึ๊บ ต่อไปอะไรคะ กี่รอบ กี่รอบจำนวนรอบ กี่รอบคะตรงนี้
สามค่ะ
สามรอบครับสามรอบ
หนึ่งสอง
สามรอบค่ะ
อ่าจะเห็นว่าคุณครูเงียบอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวฉันทวนตรงนี้ใหม่ดีกว่าเนาะโอเคค่ะ บอกว่าจากรหัสคำสั่งที่เรากำหนดไว้จากรูปแบบนี้เนาะอ่าติดกันแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อ
นี่ที่เป็นแบบมีการทำซ้ำตรงนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยน
อืม
นะคะ มีการเพิ่มรหัสคำสั่งสำหรับการทำงานซ้ำ
อืม
นะคะ คือเขียนในรูปแบบของ เอ็นเอ็กซ์
เออ
นะคะ N หมายถึงจำนวนรอบนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นกี่รอบเราก็จุดตัวเลขไปแทน
อืม
n ได้เลยนะคะ x ตัว x นี่หมายถึงคำสั่งที่ต้องการทำซ้ำเพราะฉะนั้นคำสั่งนั้นเนี่ยคือคำสั่งอะไรเราก็ไปเขียนแทนตัว x ได้เลยนะคะ แต่ถ้าคำสั่งที่ต้องการทำซ้ำมีมากกว่าหนึ่งคำสั่ง ก็คือให้ครอบด้วยเครื่องหมายวงเล็บโอเคเอามาลองตัวนี้ใหม่นะคะอ่ะต่อไปคำสั่งอะไรคะ
สาม U up สาม U ค่ะสาม U
สาม สาม U
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ซี แอล ค่ะ
ซี แอล ค่ะ
อ่าที่เหลือพิมพ์ต่อมาในช่องแชทให้ครบทุกทุกคำสั่งตั้งแต่ต้นจนจบได้เลย ขอสิบคนแรกนะคะอ่ะค้างไว้ให้อีกสองคำสั่งให้เติมมาในช่องแชทเนาะสามสี่ห้าอ่ะเติมให้ครบตั้งแต่ต้นจนจบนะคะโอเค ขอปิดก่อนนะคะ น่าจะครบแล้ว ก็จะเป็น สี่ แอล สอง D
สอง D
แล้วก็สาม
สาม R
สาม R ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ ตรงนี้อ่าใครไม่ทันกดศูนย์ค่ะ การทำรหัสซ้ำนะคะคำสั่งสำหรับการทำซ้ำใครไม่ทันกดศูนย์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะได้ทวนนะคะ ใครไม่ทันกดศูนย์ได้เลย คุณครูไม่ต้องอายไม่ต้องกังวลนะคะ เราจะไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อให้คุณครูสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ โอเคค่ะ เพื่อจะไปใช้ประโยชน์ได้เนาะโอเค คุณครูปิยนันท์ติดตรงไหนคะคุณครูปิยนันท์ คุณครูปิยนันท์ค่ะ ติดตรงตรงไหนคะ ไวไปใช่ไหม ฉันพูดไวไปใช่ไหมคะ งั้นทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ จากตรงนี้นะคะจะเห็นว่า รหัสคำสั่งที่เรากำหนดในการสร้างภาพนะคะ S หนึ่งสอง นะคะ ก็คือ S X Y พิกัด X Y X หนึ่ง Y สอง นั่นเอง นะคะ แล้ว R จากคำสั่งเราบอกว่า R คือไปขวาหนึ่งช่องนะคะ ตรงนี้คำสั่งนี้มี R จำนวนหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นแสดงว่าไปขวาจำนวนหกช่องนะคะ มี U สามตัว หนึ่ง สอง สาม U คือขึ้น เพราะฉะนั้นแสดงว่าลากเส้นขึ้นจำนวนสามช่องนะคะ ต่อไป L L คือการไปทางซ้าย หนึ่ง L คือลากไปทางซ้ายหนึ่งช่อง ตรงนี้มี L สี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นแสดงว่าลากไปทางซ้ายสี่ช่อง นะคะ ต่อไป D D คือดาว หนึ่ง D เท่ากับลากเส้นลงหนึ่งช่องนะคะ มี สอง D ก็แสดงว่าลากเส้นลงสองช่อง นะคะ ต่อไป R คือลากเส้นไปทางขวาหนึ่งช่อง เมื่อมี สาม R ก็คือการลากเส้นไปทางขวา สามช่องนะคะ แต่จะเห็นว่าการเขียนคำสั่งแบบนี้ มันจะยาวมากเลยเห็นไหมคะ เราก็เลยมาเปลี่ยนรูปแบบนะคะ การเพิ่มคำสั่งให้สามารถเขียนในรูปแบบของคำสั่งที่ทำซ้ำ ทำซ้ำได้นะคะ ทำซ้ำได้ในที่นี้จะเขียนในรูปแบบของ N X นะคะ ในรูปแบบของ N X อ่ะ N X แบบนี้นะคะ อ่ะโอเคค่ะ อ่ะให้เห็นตรงนี้เลยเนาะโอเค N X N คือจำนวนรอบ ส่วน x คือคำสั่งที่ต้องการให้ทำซ้ำ นะคะ ถ้า x มากกว่าหนึ่ง นะคะ หมายถึงว่าถ้า x ตรงนี้มากกว่าหนึ่งเนี่ยค่ะ ตรงนี้มัน r มีแค่ตัวเดียวมันไม่ได้มากกว่าหนึ่งก็ไม่ต้องใส่วงเล็บนะคะ n คือจำนวนรอบ อันนี้คือหนึ่ง สอง นะคะ สาม สี่ ห้า หก หกรอบ n n คือหกก็ใส่เลขหกตรงนี้ไปนะคะ x คือคำสั่งที่ต้องการให้ทำซ้ำก็คือ r นะคะ ก็ใส่ r ต่อไป u หนึ่ง สอง สาม สามรอบ คำสั่งคือ u ก็ใส่ u ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รอบ คำสั่งที่ต้องการให้ทำซ้ำคือ l ต่อไปต้องการสองรอบ คำสั่งคือ d
สี่
ต่อไปต้องการกี่รอบคะ
สองค่ะไอตัวนี้เป็น
ตัวสุดท้ายกี่รอบ
สามค่ะ
สามรอบค่ะ
สองสามรอบ และคำสั่งที่ต้องการให้ทำซ้ำคือ
ขวา
ขวาคือ R โอเคนะคะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตรงนี้ทันแล้วนะคะ
แล้วค่ะ
ต่อไป คำสั่งนี้ค่ะ เริ่มที่พิกัดเท่าไหร่คะ
ห้าหนึ่งค่ะ
พิกัดห้าหนึ่งค่ะ
X ห้า Y หนึ่ง
อ่ะ อันนี้จะให้ลองเปลี่ยนจากเส้นมาใช้เป็นเส้นประกอบ จะให้ดูถึงความแตกต่างว่าสองอย่างนี้มันมีจุดเด่นและจุดด้อยของมันยังไงบ้างนะคะ คุณครูก็เลือกที่เครื่องหมายเส้น ลูกศรหัวลง เลือกตรงนี้ค่ะ เส้นประกอบ นี่ค่ะ คุณครูก็คลิกได้เลย เส้นประกอบจะต่างจากเส้นตรงที่ถ้าเส้นปุ๊บคุณครูคลิก แล้วก็ ไม่ต้องปล่อยเมาส์ละลากไปเลย ปล่อยคือหนึ่งเส้น แต่ถ้าเส้นประกอบ คลิกปล่อย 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 คลิกปล่อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน พิกัดห้าหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะ
ซ้ายคือศูนย์ศูนย์ถูกไหมคะ หนึ่ง สอง
สามสี่ห้า
สาม สี่ ห้า นับได้เลยค่ะ คุณครูไม่เป็นไรนับออกใหม่ก็ได้ค่ะ เพื่อกันหลงเนาะ นับได้เลย ไม่ว่ากัน เพราะฉันก็นับเหมือนกัน ไม่งั้นหลงนะคะ อ้าวห้าหนึ่งเริ่มตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ หก อาร์ ยู หมายถึงยังไงคะหก อาร์ ยู อ่ะใครตอบได้เปิดไมค์เลยค่ะ บอกเลขที่แล้วก็เปิดไมค์ได้เลยนะคะ จะให้คะแนนพิเศษหก อาร์ ยู หมายถึงยังไง
เลขที่ห้าครับผม
วนรอบค่ะ
อ่าเลขที่ห้าอ่าเลขที่ห้าก่อนค่ะ ค่ะ
ขึ้นครับ
ขึ้น
เออไม่ใช่ครับไปทางขวาหนึ่งครับผม
อ่าไปทางขวาหนึ่ง
ขึ้นบนหนึ่งครับ
ขึ้นบนหนึ่ง
แล้วก็ไปทางขวาอีกหนึ่ง
แล้วก็ไปทางขวาอีกหนึ่ง
หก อ่าใช่ครับผมทำซ้ำๆครับผมจำนวนหกครั้งครับ
ทำซ้ำๆจำนวนหกครั้ง อ่ะใครว่าไปขวาหนึ่งขึ้นบนหนึ่งไปขวาหนึ่งขึ้นบนหนึ่งจำนวนหกรอบ ให้กดหนึ่ง ใครบอกว่าไปขวา หก แล้วขึ้นอีกหกกดสอง อ่ะจะดูว่าคุณครูว่าไงบ้าง อ่า ตอนนี้ที่ดูมีหนึ่ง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 เต็มเลยนะคะหนึ่ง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  โอเคค่ะ คุณครูเก่งมากเลยไม่มีสองโผล่มาเลย ถูกต้องค่ะ คุณครูเข้าใจถูกต้องแล้ว เพราะถ้ามันเป็นสอง มันก็จะไม่ใช่คำสั่งนี้ถูกไหมอ่าถ้ามันจะเป็นบอกว่าไปขวาหกขึ้นบนหกคำสั่งมันจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะ อ่ะ กันครูสับสนจะเขียนให้ดูเลยเนาะ ถ้า ไปขวาหก มันก็จะต้องเป็นคำสั่งยังไงคะถ้าไปขวาหก หก อาร์ แล้วก็ หก ยู แบบนี้นะคะครูต้องไม่สับสนนะคะ สองตัวนี้ความหมาย ต่างกันนะคะ หก อาร์ หมายถึงไปขวาหกช่องและขึ้นบนหกช่อง แต่ถ้า หก อาร์ ยู หมายถึงไปขวา แล้วก็ขึ้นไปขวาแล้วก็ขึ้นไปขวาแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะขวาหนึ่งขึ้นหนึ่งขวาหนึ่งขึ้นหนึ่งขวาหนึ่งขึ้นหนึ่งจำนวนหกรอบหรือหกครั้ง นะคะจะแตกต่างกันนะคะคุณครูต้องไม่สับสนนะ โอเค อ่ะงั้นเริ่มเลยนะคะ อีกหนึ่งรอบเนาะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าพิกัดห้าหนึ่งตรงนี้นะคะ อ่ะ ขวา หนึ่ง ขวาขึ้นสอง ขวาขึ้น สาม ขวาขึ้นสี่ ขวาขึ้นห้า ขวาขึ้นหกต่อไปค่ะ ขวาขึ้นจำนวนหกรอบแล้ว ต่อไปอ่ะมีใครเสร็จแล้วบ้างคะได้รูปอะไรเอ่ย
บันไดครับบันได
คล้ายรูปหัวใจครับ
เป็นเหมือนบันไดค่ะ
เหมือนบันไดเหรออ่ะตรงนี้ได้บันไดปุ๊บ หก อาร์ ยู ได้เหมือนบันไดต่อด้วยอะไรคะต่อไป
ขึ้นหนึ่ง
ขึ้นหนึ่ง
ขึ้นอ่ะขึ้นหนึ่งค่ะ
ขึ้นหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ค่ะ
ซ้าย
ขึ้นหนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง
หนึ่งขึ้นหนึ่ง
ค่ะ
ขึ้นหนึ่ง
อืมซ้าย
แล้วก็ซ้ายสอง
ซ้ายสอง แล้วก็ D
ลงหนึ่ง
ลงหนึ่ง ซ้ายหนึ่ง แล้วก็ลงหนึ่งใช่ไหมคะ
ลงหนึ่ง
แล้วก็ซ้ายสาม
ซ้ายสาม
อ่ะต่อไป
ก็อัพหนึ่ง
ขึ้นหนึ่ง ซ้ายหนึ่งถูกไหม
ซ้ายสอง
แล้วก็ขึ้นหนึ่ง
ถึงไหนวะ
แล้วก็ซ้ายสอง แล้วก็ ลงหนึ่ง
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 left หนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง
ดาวสอง
ลง ลงสอง
สอง
แล้วก็ห้า อาร์ ดี
แล้วก็เขียน
ห้าอาทิตย์
ขวา
ห้าครับ
ลงหนึ่ง
ขวาลงขวาลง
ลง
ขวา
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 ลง
ลงสอง
ลง ขวาลง
ลงสาม
ขวาลง
ขวาลง
แล้วก็ขวาลงค่ะ
โอเค ได้ออกมาเป็นรูปเหมือนหัวใจกราฟิกเนาะ
คล้ายๆหัวใจ
ถ้าเส้นประกอบคุณครูสามารถตรงเลือกถังสีตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะถังสีขนาดเส้นรูปแบบเส้นตรงนี้ค่ะคุณครูสามารถเลือกได้นะคะ เราสามารถใส่สีได้นะคะ แต่ถ้าเส้นมันจะใส่สีในรูปทรงไม่ได้ มันจะใส่สีได้แค่ตัวเส้นที่เราทำรูปแรกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ รูปเนี้ยมันจะใส่เป็นรูปทรงไม่ได้ มันจะได้แต่เส้นอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าเราเลือกเส้นประกอบ จะสามารถใส่สีรูปทรงได้นะคะ แต่จุดด้อยของเส้นประกอบก็คือ ถ้าคุณครูลากผิด การยกเลิกหนึ่งครั้งแปลว่ายกเลิกตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ แต่ถ้าเส้นการยกเลิกหนึ่งครั้งก็คือยกเลิกแค่เส้นนั้นเนี่ยค่ะ หรือลบก็คือลบแค่เส้นที่เราสร้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเส้นประกอบนะคะ ถ้าลบมันจะเป็นลบทั้งหมดอะค่ะ อย่างนี้เลยโอเคเนาะ ะคุณครูสามารถเปลี่ยนสีเส้นตรงนี้ได้นะคะ ะขนาดเส้นนะคะ รูปแบบเส้น อย่างนี้ค่ะ ก็แล้วแต่คุณครูนะคะ อันนี้อ้าวรูปต่อไป ให้คุณครูลองสร้างเองค่ะ อ้าวเริ่มที่พิกัดห้าห้าศูนย์เนาะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเริ่มตรงนี้นะคะห้าศูนย์ ไปไหนคะคุณครู
ไปทางขวาสองค่ะ
ค่ะขวาสองช่อง
ขวาสองค่ะ
นับกันอย่างดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะ
ขึ้นข้างบนแล้วไปทางขวาสี่รอบค่ะ
อ่ะขึ้นบนขวารอบหนึ่ง
ไปทาง
ขึ้นขวารอบสอง ขึ้นขวารอบสามขึ้นขวารอบสี่ค่ะ ต่อไปค่ะ
ขึ้นข้างบนสองค่ะ
ขึ้นข้างบนสอง
บนสองค่ะ
แล้วก็
ต่อไปค่ะ
ไป
ไปทางซ้ายแล้วก็ขึ้นสี่รอบค่ะ
ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายขึ้นรอบหนึ่งซ้ายขึ้นรอบสอง ซ้ายขึ้นรอบสาม ซ้ายขึ้นรอบที่สี่ต่อไปค่ะ
วันนี้ลงเหนื่อย
ซ้ายสอง
ไปทาง
ลงเหนื่อย
ค่ะ
ซ้ายสอง
ซ้ายสองรอบค่ะ ต่อไปค่ะ
ลงข้างล่างแล้วไปทาง
เอ่อ ลงล่างแล้วไป
ลง
ซ้าย
ซ้าย
ล่าง
สี่
สี่
แล้วไป
รอบค่ะ
รอบค่ะ
ซ้ายรอบหนึ่ง ลงล่างไปซ้ายรอบสอง ลงล่างไปซ้ายรอบสามลงล่างไปซ้ายรอบที่สี่
สองสามสี่
ลงสองค่ะ
ลงสอง
ไปทางขวาแล้วก็ลงสี่รอบค่ะ
หนึ่ง สองขวาและลง ขวาและลง โอเค อ่ะคุณครูได้รูปนี้ไหมคะ อ่ะรูปนี้ค่ะ
ค่ะได้รูปนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไป สไลด์นี้ค่ะ มา พิกัดเท่าไหร่คะ S เริ่มที่จุด
หนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง ศูนย์
มันต้องใส่วงเล็บนี่แหละ
เออใช่ค่ะ มันต้องใส่วงเล็บนี่แหละ ใช่มีวงเล็บค่ะ อ่ะ
<laughs>
ไปไหนบ้างคะคุณครู
สี่
ก็ U ค่ะ
U ระหว่าง U เคาะหนึ่งเคาะเนาะจะเริ่มคำสั่งใหม่ ตึบ U แล้วอะไรคะ
สองอา
สอง R
สอง R ค่ะ
U เสร็จแล้วก็ R หนึ่ง R สอง สอง
สอง อา
R ครับ
R หนึ่งเคาะต่อไป
สอง U
สองยู
สอง U สอง
ยู
U หนึ่งเคาะไป
R ค่ะ
อา
R ค่ะ ต่อไป
ยู
U ค่ะ
U
สอง R
แล้วก็จะเป็นสอง อา
อ่ะแล้วก็สอง R
สอง U
สองยู
สอง
สองยู
U
แสดงว่ามีการทำซ้ำไหมเนี่ย
แล้วก็ R ซ้ำ
ใช่ทำ
ค่ะ
ค่ะ
ซ้ำ
ซ้ำอ่ะแสดงว่าเริ่มซ้ำแล้วเนาะเพราะฉะนั้น
ครับ
ซ้ำสี่รอบ
R สอง U สอง R เนี่ยจะซ้ำชุดนี้เลยใช่ไหมคะ
ลองดู
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าซ้ำกี่รอบ
อา อา
สี่รอบ
สองยูสองอา
สี่รอบ
อ่าซ้ำสี่อ่าจำนวนรอบอ่าสมมุติตรงนี้เป็น
อืม
x สี่คือรอบ อันนี้มากกว่าหนึ่งคำสั่งไหมคะ
มากกว่า
มากกว่า
ก็ต้องใส่
ใส่วงเล็บ
วงเล็บ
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 อ่า โอเค เสร็จ เรียบร้อย
<laughs>
เฮ้อ
Let's
ดูเหมือน
go.
ดูเหมือนง่ายมากเลยนะแต่ว่าก็ต้องได้จำนวนรอบมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ อาจจะต้องอาศัยความสังเกตผสมด้วยเนาะ
ถ้าเราเข้าใจตัว pattern มันนะครับ เราจะทำตรงนี้ได้เนาะ
สี่ย
ใช่
ถ้าเรามองว่าตรงไหนมันซ้ำกันได้อะ
ู สองอาสองยูอา
จะเห็นภาพ
ตอนนี้ก็เห็นภาพคุณครูบอกเห็นภาพเห็นหัวใจแปลกๆคุณครูบอก <laughs> เห็นภาพเหมือนกันภาพหัวใจแปลก
รู้สึกตรงนี้นี่
สี่ยูสองอาสองยู
เอ่อถ้าเป็นบล็อกที่เป็นสมมาตรกันนะครับ มันจะสวยเลยใช่ไหมครับอาจารย์ เนาะ
ถ้าวาดได้ดูดีใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่หมายถึงเพราะตอนเพราะตอนเนี้ยบล็อกอะเขาขยายมาเป็นสี่เหลี่ยม อ่า รูปทรงสี่เหลี่ยมที่มันไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่จัตุรัส
อ่ามันไม่ใช่
อ่า
อ่าใช่ถ้าเป็นเหมือนกระดาษกราฟอ่ะมันจะสวย
แล้วมันถูกขยายใช่ใช่ใช่มันจะสวย
เจ็ด
กลุ่มหนึ่งค่ะ
มันจะได้ตามจินตนาการของผมผมเป็นแบบสายรักสุขภาพอะครับก็น่าจะเป็นรูปดัมเบลใช่ไหม
ดัมเบลโอเค
ผมเดาว่าเป็นดัมเบลครับแรงบันดาลใจเพราะว่าผมออกกำลังกายบ่อยอะครับ
<laughs> กลุ่มสองใช้ดัมเบลไหมคะภาพต้นฉบับค่ะ
วง
ค่ะ